สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างอู๊ด ต่อสายแพรนะครับ อาการ ของที่เจอวันนี้นะครับก็ อาการของสายแพรของ เลนส์กล้องนะครับ เลนส์กล้องขาดนะครับผมอันนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ นะครับตำแหน่งที่ขาดก็คือ เป็นตำแหน่งนี้ครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับผม ครับวันนี้นะครับจากการสอบถาม ลูกค้าที่ส่งมาเนี่ยนะครับผมก็อันนี้เป็นช่างเหมือนกันนะเป็นช่างซ่อมกล้องโดยตรงนะครับผมนะครับก็มีตัวอุปกรณ์แกะเนี่ยเยอะมากนะครับสายแพรนี่เยอะมากนะก็เลยแกะไปโดนสายแพรขาดนะครับ ก็เลยได้ดู ผลงานของช่างอู๊ดในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับผมติดต่อเข้ามาทาง LINE นะครับแล้วก็ส่งรูปมาดูนะครับแล้วก็ แจ้งราคาทาง LINE ก็ตกลงซ่อมก็ส่ง มาซ่อมนะครับผม โอเคนะครับก็นี้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นงาน ตัวงานอ่ะไม่ยากนะครับแต่ว่า จะความยากของ ก็คือของอุปกรณ์โดยรวมที่มาด้วยนะมีแต่สายแพรทั้งนั้นเลยนะครับและสายแพรค่อนข้างที่จะบางๆเล็กมากนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจับเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะครับผม ตัวกล้องเนี่ยนะครับลักษณะงานแบบนี้นะครับซึ่ง ไม่สามารถใช้ อุปกรณ์ล็อกได้เลยนะครับเพราะไม่มีเหลี่ยมให้ล็อกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ใช้เป็น กล่องนะครับซึ่งเป็นกล่องแล้วก็รองด้วยบับเบิ้ลนะครับเพื่อไม่ให้ตัวงานดิ้นนะครับ ด้านล่างของตัวกล้องเนี่ยนะครับตัวสินค้าที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยก็จะไม่เสียหายด้วยนะครับผม ครับเราตัวนี้นะเราทำด้วยความระมัดระวังเลยนะครับ ครับเดี๋ยวปรับกล้องขึ้นนะตัวนี้งานสูงจากพื้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ต้องปรับกล้องขึ้นตามเลยนะ เนื่องจากด้านล่างตัวนี้นะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็นบอร์ดนะเดี๋ยวเราต้องใช้ เป็น อุปกรณ์กันความร้อนนะครับกันความร้อน รองไว้ด้านล่างนะครับแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยนะครับเราก็จะระมัดระวังด้วย ระมัดระวังมากๆอยู่แล้วนะครับ นะครับเราจะลองเป็น2ชั้นเลยนะครับ เพื่อเซฟ ส่วนอื่นที่ ไม่เกี่ยวข้องนะครับส่วนอื่นที่ไม่ควรจะโดนความร้อนด้วยนะครับผมเพราะตรงนี้เดี๋ยวเราต่อเนี่ยเราจะใช้เป็นลวดต่อลายนะครับแล้วก็ ใช้หัวแรงบัดกรีนะครับ งานที่ลูกค้าส่งมา ไม่ว่าจะเป็นสายแพร แบบไหนหรืองานแบบไหนนะครับราคาถูกราคาแพงเนี่ยนะครับเราก็จะทำด้วยความระมัดระวังทุกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูม ตำแหน่งที่ทำให้นะครับ ตำแหน่งที่ขาดนะครับก็จะเป็นตำแหน่งนี้เลยนะฮะ นะครับเล็กมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราจะต้องขูดตัวเคลือบ ของ เส้นสายแพรที่ขาดนะครับเพื่อให้เจอ เป็น จุดที่สามารถตัดกลีได้นะครับผม ตอนนี้จะขูดปอกผิวออกนิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับมือเบาๆเลยนะครับอุปกรณ์ใบมีดคมๆเลยนะครับ ต้องทำมือเบามากนะครับทำงานกับสายแพรเนี่ยเป็น เส้นเล็กๆนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเล็กกว่าเส้นผมด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งลวดต่อลายก็มีหลายเบอร์นะครับ คืออย่างที่แจ้งลูกค้าไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่า สายแพรเนี่ยนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็จะแนะนำลูกค้าอยู่บ่อยๆว่าถ้ามีอะไหล่ใหม่เปลี่ยนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนนะครับถ้าเทียบกับราคาซ่อมแล้ว ก็ ให้หาอะไหล่ใหม่เปลี่ยน นะครับแต่ว่าถ้าชิ้นไหนที่ ราคาสูงนะครับอย่างเช่นขาดนิดเดียวนะครับขาดนิดเดียวแล้วราคา ต่อสายแพรเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับเส้นใหม่เนี่ยนะครับมัน สมควรเหมาะที่จะต่อนะครับก็ นะครับลูกค้าก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสามารถสอบถามราคาก่อนได้ครับผม อย่างในเคสนี้นะครับผมตัวสายแพรเนี่ยนะครับจะ ติดกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยน อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ เราก็จะใส่ นะครับฟักประสานตะกั่วนะครับเป็นน้ำยาประสานตะกั่วแต่นิดเดียวนะครับเราเอาแตะปลายเข็ม แต่นิดเดียวพอนะครับเราไม่ จะไม่ป้ายเลอะเทอะไปหมดนะครับผมเราจะทำงานเฉพาะจุด นะครับจุดอื่นก็ ถ้า ไม่จำเป็นต้องไปเปื้อนนะครับเราก็ จะทำเฉพาะจุดเลยนะครับ อย่าง ปลายหัวแร้งเรานะครับปลายหัวแร้งก็จะเป็นปลายเล็กนะครับ ก็จะมีเบอร์เล็กกว่านี้นะครับเล็กกว่านี้ลงไปอีก ตอนนี้นะครับเราก็จะ วางลวดลงไปแล้วนะครับ วางลวดต่อลายนะครับผม งานชิ้นเล็กมากนะครับผม นะครับเราต้องต่อสายแพรเพื่อไม่ให้ ไม่มีโอกาสผิดพลาดนะฮะไม่มีโอกาสผิดพลาดในที่นี้หมายถึงว่าไม่ให้ จุดสายแพรที่เราต่อเนี่ยนะครับไปชนกันเลยนะครับ ถ้าชนกันเนี่ยนะครับก็จะเกิดการ ลัดวงจรได้นะครับ สายแพรที่เราต่อเนี่ยนะครับจุด รอยเชื่อมต่อเนี่ยเราก็จะเน้นให้สวยงามด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับผมจะเน้นให้สวยงามด้วย ตอนนี้นะครับก็ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคลือบนะครับ งานแบบนี้เป็นงานละเอียดนะยิ่ง จุดไหนที่ต้องใช้ความละเอียดสูงๆเนี่ยนะครับเราก็ จะทำด้วยความระมัดระวัง เป็นพิเศษนะครับ ส่วนราคาการต่อสายแพรเนี่ยนะครับผมก็จะแล้วแต่เคสแล้วแต่งานนะครับแล้วแต่ความยากง่ายนะครับของงาน ขาดมากขาดน้อยนะครับ จำนวนเส้นที่จะต้องต่อเนี่ยมากน้อยนะครับเพราะฉะนั้นว่า จะแล้วแต่ ตัว งานอีกนั้นๆไปอีกนะเป็นเคส by เคสไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการเคลือบนะครับ เคลือบการ ป้องกันการลัดวงจรอย่างเช่นป้องกันการสายแพรเวลาขยับไปขยับมาเนี่ยนะครับ จะไม่ให้ชนกันนะครับจะล็อกไว้อยู่เส้นของเขาเลยนะครับแล้วก็ เพื่อความ สวยงามของจุดรอยแผลที่ต่อด้วยนะครับ ให้งานดูเรียบร้อยด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะให้ ครับอบให้แข็งเลยนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับเราก็ใช้ ปลายมีดนะครับปลายมีดลอง เขี่ยดูนิดนึงนะครับว่าแข็งหรือยังนะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับทีนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะวัดความต่อเนื่องนะครับวัดความต่อเนื่องของ ตัวสายแพรนะครับก็คือนะครับจุดตำแหน่งที่ขาดเนี่ยนะครับจากฝั่งนี้นะครับจากฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะไล่มาตามเส้นนะครับตามเส้นเลย นะครับ จากด้านนี้นะครับจากด้านนี้ของแพรนะครับไล่มาตามเส้นตามเส้นแล้วก็มาในตำแหน่งที่เข้าในซ็อกเก็ตนะครับเดี๋ยววัดความต่อเนื่องด้วยมิเตอร์นะครับผม อันดับแรกเราต้องส่องดูลายก่อนนะครับลายเขาไปไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะผมให้เห็นในกล้องนะฮะ โอเคลายนะครับลายเป็นลายเส้น เส้นบนสุดนะครับเส้นบนสุดเนี่ยนะครับถ้า ต้องเห็นลายนะครับเราจะวัดมั่วไม่ได้เลยนะครับ เส้นบนสุดเนี่ยเขาจะอ้อมลงมานะครับอ้อมลงมาแล้วมาอ้อมลงมาด้านล่างแล้วมาตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งบัตรีที่2ครับผมนี่เราเมื่อเรารู้แล้วนะครับเราก็จะมาวัดนะครับแต่เราจะเอางานลงนะครับวัดความต่อเนื่อง ของสายแพรนะครับเราจะมีการ เช็คแบบนี้นะครับ เพื่อให้มั่นใจ 100% นะครับก่อนส่งกลับไปหาลูกค้าเนี่ยงานที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยเราสามารถต่อได้และมีการเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับเวลาเราอาจจะใช้มิเตอร์นะครับ นะ เวลาแตะกันนะครับ แตะกันเนี่ยนะครับก็ จะมีเสียงร้องออกมานะครับผม แตะนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับผม นะครับได้ยินเสียงนะฮะ โอเคนะครับ ครับผมก็ อันนี้นะครับงานตัวนี้ก็นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปโดยภาพรวมแล้วก็ในตำแหน่งที่แก้ไขสายแพรไปให้ลูกค้านะครับรายละเอียดให้ชัดเจนทั้งหมดนะครับแล้วก็ ลูกค้าก็ โอนเงินมาจ่ายเรานะครับผมแล้วนะครับเราก็ถ่ายรูปทุกขั้นตอนส่งให้ลูกค้าครับผมครับ ในวิดีโอนี้ก็ จะเป็น ไม่มีอะไรซับซ้อนนะมีแค่จุดขาดคือจุดเดียวนะครับผมนะครับส่วนตัว safe นะครับตัวที่เรา safety ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็แกะออกให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดคราบนิ้วมือต่างๆที่สามารถทำได้นะครับผม โอเคครับผมครับวิดีโอนี้ก็ครับจบเพียงเท่านี้ครับผม ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่างอู๊ดไว้นะครับเดี๋ยวถ้าช่างอู๊ดเจองานตัวไหนเนี่ยนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับช่างอู๊ดก็จะมา ถ่ายวิดีโอลงให้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะเผื่อ น้องๆนะครับน้องๆช่างรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับอยากจะลองทำบ้างนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะครับ สายแพรมีหลายแบบนะครับหลายแบบเลยนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ บางรุ่นบางแบบเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อด้วยความร้อนได้นะครับจะต้องใช้แบบต่อแบบเย็นหรือต่อแบบที่ไม่ได้ ไม่ใช้ความร้อนนะครับ โอเค แต่ส่วนมากนะสายแพรส่วนมากก็จะเป็นสายแพรสีแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้สามารถต่อด้วยความร้อนได้นะครับ ครับโอเคครับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม นิดนึงครับใครอยากส่งสายแพรมาซ่อมเนี่ยนะครับผมก็ ติดต่อ ดูข้อมูลที่ขึ้นอยู่ด้านขวามือนี้ได้เลยนะครับผม ร้านเราอยู่จังหวัดอยุธยานะครับอยู่ใกล้เคียงสามารถวิ่งมาได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย โอเคครับผมสวัสดีครับ